วันดีสนุกฟรี
oneD สนุกฟรี
ดีทุกวัน
ดีทุกวัน oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ณวันที่ตัดสินใจเนาะก็ตัดสินใจทั้งสองฝ่ายค่ะว่าเราไปแยกย้ายกันดีกว่าเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ความคิดด้วยค่ะ
อืม
จริงๆตอนจบก็สวยค่ะ
อ่า
อ้าวอ้าว
อะไรยังไง
แล้ว
อ้าว
ครับ
กับพี่เกณฑ์ก็พี่น้องก็คิดว่าไม่ได้มีอะไร
หลายคนก็ไปจี้ หลายคนไป
เอ้ยใจอ่อนเอ้ยพี่เกณฑ์เอ้ยเรามาลองคุยกันไหมอย่างเงี้ยเหรอ ก็หนูว่าก็เป็นเรื่องปกติแหละค่ะคนสองคนก็ไม่ได้คลิกกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกที่จะจบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาจริงๆว่าคือมันชัดเจนใช่ไหมตอนนี้แบบว่าหลายคนมันก็ยังแบบ
เป็น
ใช่ใช่ใช่ก็ชัดเจนมากแล้วค่ะ
อืม
อืม
เป็นเรื่องของเวลาไหมคะก้าวเพราะช่วงหลังๆเราก็งานเยอะมากๆเหมือนกัน
เออเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ความคิดด้วยค่ะ
อืมอืมจริงมันพยายามคุยกันมานานอืม
จริงๆมีได้คุยได้ปรับอะไรเงี้ย
ใช่ก็ปรับกันมาเป็นปีแล้วค่ะก็ลงตัวค่ะก็เป็นการณวันที่ตัดสินใจเนาะก็ตัดสินใจทั้งสองฝ่ายค่ะว่าเราไปแยกย้ายกันดีกว่าอะไร
ใครใครเป็นคนบอกก่อนกาว่าเรา
อืม
จริงๆ
ถอย
หนูว่าเราสองคนรู้เรื่องกันมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตกลงกันเป็นการคุยกันมากกว่าค่ะ
อืม อืม อืม
อะไรดูแบบไม่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีโหมด hurt บ้างไหมลูกหรือ
ก็มีแต่ว่าเราก็ไม่ได้แสดงออกแหละเพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าจะดราม่าไปทำไมแล้วก็เดี๋ยวมีคนมาถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากเอาดราม่าไปใส่คนอื่นใส่เพื่อนใส่คนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เนี้ย
หนูว่าทุกคนก็คงเสียดายแหละแต่ว่าก็เราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
อืม
ไม่นะคะก็ไม่ได้ทำงานด้วยกันอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะไรไม่ได้มีอะไรที่ค้างคา
อืม อืมอะอย่าง
ปัญหาที่เกิดจบ
แต่มัน
คุยกันมาแบบ
ไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คุยกันว่าแบบมันจะเคลียร์ไหมอะ
หนูว่ามันเป็นเรื่องของเราอยู่ในช่วงชีวิตที่เป็นจุดจุดหนึ่งแล้วอายุ20กว่าแล้วแล้วเราก็อยากจะเห็น direction ของชีวิตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากไปต่อแต่ไม่รู้จะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อะไรแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือไม่ได้มีเรื่องมือที่สามอะไรอย่างงี้เนาะ
<laughs> หัวเราะไว้ละกัน
ใช่
ยังไง
ก้าวอย่านะ
อ๋อเล่นไม่มีอะไร
เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกนะ
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะก็ณวันที่ตัดสินใจก็ตัดสินใจด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตอนนี้เหมือน move on เต็มร้อยแบบแข็งแรงแล้วเนาะแบบกลับมา
กัน ก็แข็งแรงค่ะแต่ก็ยังบอบบางอยู่นะ
เออมีโอกาสเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะหรือว่าตอนนี้แบบมันต้อง
ก็คุยกันได้ปกติค่ะก็ไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆตอนจบก็สวยค่ะ
อ่า
อ้าวอ้าว
อะไรยังไง
แล้ว
อ้าว
เราส
ก้าว
หลังจากนั้นมันยังไงลูก
องเด้งแล้วนะ
ก้าว
โอเคค่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออแต่หลังจากนั้นไม่รู้ว่า
ไม่รู้ค่ะ
ต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วเนาะ
ต่างคนต่างใช้ชีวิตดีกว่าค่ะ
เออ
แล้วเราก็เลยได้ไปเที่ยวอยุธยาอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริง
ไม่ได้ไป <laughs> เสียงสูง
เออ ยืนยันว่าแบบ ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปตอนนั้นอยู่อเมริกา
ไม่ใช่เรา เอ
อ่ะชัดๆเนาะไม่ได้ไปกับพี่เกต
ไม่ได้ไปกับพี่เกด
แล้ว
แล้วกับพี่เกดนี่ยังไงคะ
มันจุดประกายกันมายังไงครับ
กับพี่เกดก็พี่น้อง
แล้วคนไปจี้จุดเลยอ่ะแบบว่าเออเขาเข้ามาในช่วงจังหวะพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
บ่อยเออ
โอ้โห
คนก็เชียร์
จริง ๆ หนูว่าหนูกับพี่เกดก็แซวกันมาตั้งแต่ตอนเล่นละครด้วยกันเขาว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ ก็คิดว่าไม่ได้มีอะไร ก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรอ่ะ ตอบไม่มีอีเวนต์
มันมีโอกาส
ตอบไม่มีอีเวนต์
มันมีโอกาสไหมกับพี่เกรทเอง เพราะตอนนี้ทางแม่กุ้งเขาก็หาลูกสะใภ้อยู่เหมือนกัน
คือกับพี่เกดเนี่ยไม่มีแต่กับแม่กุ้งเนี่ยไม่แน่ เอ้ย
แสดงว่ารักแม่กุ้งมากกว่ารักพี่เกต
ก็ใช่
ข่าว
เฮ้ยพี่
ข่าว
เอาอะไรมาหวั่นไหว เดี๋ยวก่อน
ข่าวมันทีมาเงี้ยเพื่อแบบว่าเออใจอ่อนไปเลย
เฮ้ยใจอ่อน เอ้ยพี่เกดเอ้ยเรามาลองคุยกันไหมอย่างเงี้ยเหรอ พี่ก็คิดอยู่นะ คิดหนักว่าจะทักจริงๆเหรอ
แต่เรารู้สึกไหมว่าเขาอาจจะจริงจังอะไร
เออ
ไม่มีพี่เกดมันไม่จริงจังหรอก
คือฝั่งเราไม่ทักฝั่งเขาอาจจะทักไง
ไม่มีไม่มีไม่มีพี่เกดเขาก็ใช้ชีวิตชิวๆของเขา
สำหรับเราพี่เกรทเป็นผู้ชายแบบไหน
เขาเป็นผู้ชายที่น่ารักอบอุ่นไมโครเวฟ
แล้วมันไม่เหมาะสมยังไงกับการเป็นแฟนเรา
มองบนแล้วนะ
หนูจะตอบยังไงดี มา ก็พี่เกดก็เป็นคนที่น่ารัก แต่ว่าอยู่ในที่ที่พี่เกดดีกว่า
หรือจริงๆเราเกรงใจแจ็คกี้
เฮ้ย ไม่มี พี่แจ็คก็ไม่มีอะไร
เขาถอยไปให้แล้วนะ
เออฝั่งนั้นเขายอมเขาแอบ
แม่น้องโบ
ยกธงขาวเบา
ไม่เป็นไรก็ให้พี่แจ็คมาแซวได้ปกติ หนูก็ขอแซวด้วย หนูก็อยากแซวด้วยกับเขา
หรือเราจะ
ที่เราทุกวันนี้คือแซวไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิด พี่แจ็คคิดไหมล่ะ หนูก็ไม่คิด ไม่คิดแซวไปงั้น มีล่าสุดลงรูปงานแล้วมันแบบเซ็กซี่ไปหน่อยนางก็จะแบบเบาได้เบาใช่ไหมแล้วนางทักมาแบบในไลน์ว่าเก้าโสดจริงเหรอ เราก็เริ่มคิดแล้ว เอ๊ะ พี่เกณฑ์มันจะจีบฉันปะเนี่ย
ไม่
เราก็เลยถามว่า เอ๊ะนี่ถามเผื่อใคร ให้เอ้ยถามเผื่อใครหรือเปล่า มีใครฝากถามหรือเปล่า อ๋อไม่มีไม่มี
เเตรียมกดสลิงแล้วนะเตรียมกดสลิงแล้วนะ
ถามอะไรอ่ะ ฉีดยา
เราได้ถามเขาไหมว่าจีบปะเนี่ยอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ถามมันรู้อยู่แล้วว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
สมมติ
แต่มันอาจจะเป็น
สมมุติเลยเหรอ
สมมติถ้าเขาแบบรุกเราจริงๆอ่ะ
อาจจะเป็นสัญญาณ
ถ้าเขาจีบจริงๆล่ะคะ
จริงๆอ่ะกล้าตั้งรับยังไงดี
พี่หนูว่ามันไม่มีมันไม่พี่
ยังเชื่อใจยังเชื่ออย่างนั้น
ไม่เพื่อมันเป็นจังหวะโบ๊ะบะได้พอดีไง
มันจะโบบาผีผลักขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่แล้วเรารู้ได้ไงพี่เกดไม่อยากจีบ
อุ้ยพี่เกดเขามีเยอะ
เอาแล้ว
เขาเยอะต้องไปถามเขาดีกว่า ก็อ่านเนี่ยต้องรีบปฏิเสธก่อนมันจะได้มีคนเข้ามา ตอนนี้เหรอคะก็เรื่อยๆค่ะจริงๆหนูไม่ค่อยแบบไปหาแล้วพอมันถึงอายุช่วงอายุจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าแบบมาโฟกัสกับงานดีกว่ามาโฟกัสกับตัวเองมาแบบ พัฒนาตัวเองให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้รู้ใจตัวเองเผื่อคนถัดไปแล้วเราจะได้พัฒนาตัวเองไปคู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังอยากมีแฟนยังอยากมีความรักอยู่เนาะ
ก็ค่ะแต่ตอนนี้พักก่อนละกัน
เรียกว่าสแกนเยอะขึ้นไหมถ้าคนต่อไปแบบ
สแกนเยอะขึ้น